เครียด ซื้อคอนโดมา สามจุดเจ็ด ล้าน ติดถนนใหญ่ใกล้
อืม
เอ็ม อาร์ ที ปล่อยเช่าได้แค่ หมื่นสี่พัน ผ่อน หมื่นเจ็ดพัน จิ๊บว่ามันเป็นกระทู้ที่จิ๊บจริงๆ ถ้าเกิดมีโอกาสมาฟังคุณ Pretty Q Girl ถ้าเกิดมาฟัง จิ๊บอยากจะช่วยนะ เอาจริงๆ อันนี้พูดตรงๆว่าอยากจะช่วยว่า เฮ้ย ขายไม่ได้บางครั้งมันมีเหตุผล เอ่อ ในเรื่องของค่าเช่า จิ๊บว่าราคาค่าเช่าเนี้ยโอเคละ ทีนี้มันมี มันมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาว่า จริงๆแล้วมันจะไม่ถามคำถามนี้ถ้าคุณเลือกอสังหาที่ดีกว่านั้น เพราะบางคนขาดทุนเดือนละหมื่นก็มีนะ
อืม
หมายความว่าอย่าเรียกว่าขาดทุนเลย เติมเงินค่าผ่อนเดือนละหมื่นเหมือนกัน แต่พอ สิบสอง เดือน แสนสอง แล้วก็รวมเรื่องของค่าส่วนกลาง รวมค่านายหน้านู่นนี่นั่น แต่ละเดือนเขาต้องเติมเงินไปประมาณปีละ แสนห้า แสนหก แล้วตอนขายปรากฏว่าขายได้กำไรที่มันเพิ่มขึ้น
อืม
สมมติ สามปีขายได้กำไร
อืม
หนึ่ง ล้านบาท
อืม อืม
เท่ากับว่าเขาอะลงเงินไปแค่แสน